สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆหลายคนนะครับสงสัยแล้วก็ถามกันเข้ามานะครับว่า feedback จากลูกค้าเนี่ยนะครับเวลาที่เราขายสินค้าได้ทำไมลูกค้าไม่ให้ feedback กลับมาหาเราเลยครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า feedback เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมครับยิ่งเรามีมากเท่าไหร่ โดยเฉพาะ feedback บวกเนี่ยมันจะช่วยทำให้ร้านค้าเรา ดูมีมาตรฐานขึ้นใช่ไหมครับเป็นความไว้เนื้อเชื่อใจลูกค้ามั่นใจในร้านค้าเรามากขึ้น เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่พ่อค้าเนี่ยอยากจะได้มากที่สุดหลังจากที่เราขายสินค้าไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่องของ feedback เนี่ยจริงๆแล้วเรามี หลายวิธีนะครับที่เราจะได้ feedback จากลูกค้า ถ้าเป็นวิธีที่ผมทำเป็นประจำก็คือ วิธีแรกนะครับก็คือเวลาที่เราขายสินค้าได้เนี่ยผมจะให้ของแถม ลงไปในกล่องหรือซองนะครับเวลาที่ลูกค้าเปิดกล่องหรือซองมาเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว้าวใช่ไหมครับที่เขาเห็นของแถม นั่นหมายความว่าลูกค้าเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาได้มากกว่าการซื้อสินค้า1ชิ้นเพราะเขาได้ของแถมด้วย ก็จะทำให้ลูกค้านะครับมีโอกาสที่จะกลับมาให้ feedback เราด้วยนะครับ2นะครับคือการให้โปรโมชั่นต่างๆกับลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นคูปองโดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมจะให้คูปองลูกค้า ทุกครั้งเลยเวลาที่ลูกค้าสั่งซื้อสินค้ามานะครับคูปองเนี่ยเพื่อนๆสามารถสร้างได้แต่มีเงื่อนไขนะครับเพื่อนๆจะต้องเปิด การใช้ ไปเปิดการใช้ store ก่อนนะครับถึงจะ สามารถสร้างคูปองได้นะครับ คูปองเนี่ยมันเป็นเหมือนส่วนลดที่เวลาที่ลูกค้าซื้อสินค้าเรา1ชิ้นนะครับแล้วเราบริการหลังการขายโดยการให้คูปองกลับไปใช่ไหมครับ แล้วลูกค้าจะรู้สึกดีมากๆเลยที่เขาจะได้ส่วนลดในการซื้อครั้งต่อไป ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งพวกนี้มันเป็นการบริการที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกประทับใจแล้วเขาก็มีโอกาสที่จะให้คะแนนในเชิงบวกเราได้หลังจากที่ เขาได้รับสินค้าแล้วนั่นเองนะครับ วิธีการที่3นะครับเป็นวิธีการที่ อาจจะฟังดูแล้วแบบว่าเอ้าขอได้ด้วยเหรอนะครับ นั่นก็คือการขอ feedback ลูกค้าแบบตรงๆนะครับ ก็คือส่งจดหมายหรือส่งข้อความเนี่ยไปขอ feedback กับลูกค้าเลยนะครับแต่คราวนี้วิธีการส่งจดหมายหรือการขอเนี่ย เราต้องใช้ภาษาที่นุ่มนวลและสุภาพ นะครับแล้วก็ใช้ภาษาที่เหมือนเราห่วงใยนะครับอยาก take care อยากบริการเขานั่นเอง นั่นคือการบอกถามไถ่ลูกค้านะครับว่า หลังจากที่ลูกค้าซื้อสินค้าเราไปแล้ว 2-3 สัปดาห์เนี่ย นะครับให้เราส่งจดหมายนะครับไปถามลูกค้านะครับว่า ว่าลูกค้านะครับได้รับสินค้าแล้วหรือยัง ถ้าหากว่าลูกค้ายังไม่รับสินค้านะครับ โปรดติดต่อกลับหาเราหรือผู้ขายนั่นเองนะครับ เพื่อที่เรานะครับจะได้ช่วยเหลือหรือแก้ปัญหานี้ให้เขานะครับ ฟังดูแล้วเป็นยังไงครับ มันดูเหมือนกับว่าเราเป็นห่วงเขาใช่ไหมครับ แต่เวลาที่เราขายสินค้าไปแล้วเราส่งจดหมายไปถามลูกค้าเนี่ยลูกค้าจะรู้สึกว่าเรากำลังบริการที่ดีต่อเขานะครับ และผมก็จะเพิ่มเติมเข้าไปนะครับในจดหมายนะครับ ก็คือถ้าหากเขาได้รับสินค้าแล้วนะครับ หรือลูกค้าได้รับสินค้าแล้วเนี่ย สินค้านั้นใช้ดีไหม หรือมีข้อเสียอะไรที่เราต้องช่วยเหลือบ้าง ถ้าหากว่าสินค้าใช้ดี และคุณชื่นชอบในการบริการของเราเนี่ย เราขอได้ไหมขอให้คุณเนี่ยกลับมาให้คะแนนบวกหรือ positive feedback กับร้านค้าเราเห็นไหมครับว่าลูกค้าจะรู้สึกว่าเราขอโดยที่ไม่ได้บังคับเลยก็คือเราถามไถ่เขาก่อน ว่าเขาเป็นยังไงเขาได้รับสินค้าเราหรือยังนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ลูกค้าจะรู้สึกว่าเราถามด้วยความห่วงใยและการบริการที่ดีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้วิธีการส่งจดหมายไปขอ โดยการใช้คำพูดที่สุภาพและนุ่มนวลเนี่ยนะครับ จะทำให้ลูกค้านะครับรู้สึกประทับใจในการบริการของร้านค้าเรานั่นเองนะครับ นี่คือ 3 วิธีนะครับที่จะทำให้เพื่อนๆนะครับ สามารถได้ feedback จากลูกค้านะครับ หรือเราเรียกกันว่า positive feedback นั่นเอง การขายนะครับไม่ใช่แค่การที่เราลงสินค้าเป็นนะครับ แต่การขายคือการสื่อสารกับลูกค้าตั้งแต่การเกิดออเดอร์จนจบออเดอร์นะครับ นั่นคือสินค้าถึงบ้านลูกค้านั่นเอง ถ้าเราใช้การสื่อสารในการบริการลูกค้า ถามไถ่ลูกค้าอยู่ตลอดเวลานะครับ ว่าของถึงไหนแล้ว ลูกค้าจะรู้สึกว่านั่นคือสิ่งที่เขาประทับใจ จะทำให้การขายของเราทุกครั้งนะครับ มีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับว่าเป็นวิธีการที่ง่ายมากๆเลยครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆลองไปฝึกทำดูนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ